อ่ะยังอยู่กันที่เรื่องราวของนักร้องนะคะคุณผู้ชมยังจำน้องพลับได้ไหมคะที่ร้องเพลงใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยนั่นแหละพอละฝนร้องพอละอ่ะตอนนี้ค่ะน้องพลับโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะกลับมาแล้วก็จะกำลังจะมีผลงานเพลงออกมาให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ
ห่างหายจากงานเพลงไปนานกว่า ห้า ปีนะคะ กลับมาคราวนี้น้องพลับจุฑาพัฒน์เจ้าของเพลงฮิตใครๆก็ไม่รักผมเมื่อ สิบ ปีก่อน ก็โตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วนะคะ โดยมีซิงเกิลใหม่ในอัลบั้ม Love Status มาฝากให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน ก่อนจะบินกลับไปเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งที่อเมริกาปลายเดือนนี้ละค่ะ แหมแต่หน้าใสขนาดนี้ รับรองว่าแฟนๆ คงจะไม่กรี๊ดแค่ผลงานเพลงอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ
ครับเขาก็บอกว่าโตขึ้นเอ่อ ลุคแบบเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ยครับครับเข้าใจครับเรื่องนี้ครับหลายคนบอกอยู่เหมือนกันเอ่อเพียงแต่ว่าครับก็แบบเอออยากจะแบบเป็นลุคแบบเออประเทศเราดีกว่าอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ค่ะสาวๆกรี๊ดในความหล่อใสเยอะไหมคะ
ก็มีครับมีบางคนเขียนว่ากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเขินอยู่เหมือนกันครับผมใช่ครับก็ออกไปข้างนอกบางคนก็แบบแทบจะจำไม่ได้แต่เวลาเพื่อนเขาแบบทักอะไรอย่างงี้ครับเขาถึงจะจำได้แล้วก็มีคนมาถ่ายรูปกันนะครับ ครับ
ค่ะปลื้มไหมคะสาวๆตามกรี๊ด
ครับก็นิดหนึ่งครับ <laughs> ค่อนข้างปลื้มแล้วครับผม
สำหรับโปรเจกต์ Love Status นะคะ รวบรวมศิลปินทั้งเก่าและใหม่ แต่รับรองว่าหน้าใสกิ๊กทุกคน เพราะมีทั้งนาวินต้า เซนเดอร์สตาร์ รวมถึงสาวเต้ยจรินพร ที่มองมองแล้วทั้งแนวเพลงและหน้าผมคล้ายสาวนทเดอะสตาร์มากมากค่ะ
ก็มีแอบคิดนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะแบบน้องนทเขาก็น่ารักในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเราก็เหมือนน้องเขาก็พูดอยู่ว่าแบบเออเราก็แบบ same same but but different อะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบอาจจะเหมือนกันแต่ว่าจริงๆเราก็แบบเออต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนจะเหมือนหรือแตกต่างนะคะ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองกันยายนนี้ทุกแผงเทปค่ะ